ขอขอบคุณคุณนิกัสหนึ่งสองสามคุณอาเคโนนิโนะคุณนวพัฒน์นาวล่อง คุณเปามาโอ คุณ เจ ที จี จี ซี เอช คุณ Nexus Shader ที่สนับสนุนช่องเราครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะเราก็จะมาทำ Deck Profile นะครับ Oracle นะฮะ Premium Standard นั่นเองนะก็มีของจากชุดใหม่นะครับก็คือชุด V S S ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะก็มีตัวใหม่ที่ออกมาอย่างเจ้าตัวชิมะนะครับนะเทพธิดาชั้นสูงแห่งน้ำอันอุดมสมบูรณ์อิจิคิชิมะนะครับก็เป็นชิมะใบใหม่แหละซึ่งนำมาเล่นกับ deck นี้ได้ค่อนข้างดีมากๆนะก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าใน deck เนี่ยเราจะใส่อะไรมาบ้างนะหลักๆก็คือเพิ่มแค่ชิมะใบใหม่แล้วก็ครีนั่นแหละนะครับส่วนโครงก็คล้ายๆเดิมเลยนะครับโอเคเราไปดูกันนะตัวเริ่มก็จะเป็นโรเซนเมกัสเหมือนเดิมนะครับตัวไรครับจั่วนะก็ช่วยเพิ่มมือต้นเกมได้นะครับ ใบแรกนะครับก็จะเป็นตัวของ Imperial Daughter ครับใส่ไว้สี่ใบนะก็จะเป็นเกรดสามที่ค่อนข้างดีมากนะก็มี skill บอกว่าลง van เขาหนึ่งเปิด top สองใบหยิบใบนี้ขึ้นมือ แล้วก็อีกใบไว้บนหรือเอาเข้า soul ก็ได้นะครับแล้วก็ถ้ามัน ride ทับเกรดสามมันจะได้บวกหมื่นห้าบวก cri ด้วยนะก็เป็นใบช่วยหยิบของเล่นๆขึ้นมือนะครับแล้วก็มี protect นั่นแหละนะฮะแล้วก็เทคล่างบอกว่า act ในช่อง vanguard once per turn ถอด soul หนึ่งใบแล้วจิ้ม unit ไปอื่นบวกหกพันได้เนาะหลักๆก็แค่เอามา ride van counter blast หนึ่งหยิบของขึ้นมืออะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะเรียง trigger ไว้บน top ก็ได้หรือว่าถ้าเจอเกรดสามอาจจะเอาเข้า soul เพื่อกดเทคกวางก็ได้เนาะก็ใส่ไว้สี่ใบนะครับนะมันได้ protect นะมันค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นตัวของ Hexagonal Magus นะครับนะมี skill บอกว่าเมื่อลงสนามนะครับ counter blast หนึ่งแล้วก็เปิด top สองใบเรียงยังไงก็ได้และโปะไว้บนเหมือนเดิมแล้วจั่วหนึ่งได้นะก็ skill คล้ายๆกับตัว Imperial เลยนะครับมี protect เหมือนกันเนาะแล้วก็เทคล่างบอกว่าอยู่ van rear นะครับนะถ้าได้เช็ค trigger จะบวก ห้าพัน ได้ด้วยนะก็เป็นตัวที่ช่วยแห่ตีได้แล้วก็เอามาลง van ปุ๊บ counter blast หนึ่งเปิด top หยิบของด้วยก็ได้เหมือนกันนะฮะก็คือหน้าที่เดียวกันนะครับ Imperial กับใบนี้ แต่ว่าใบนี้สามารถที่จะช่วยลงมาตีได้ด้วยนะดังนั้นเนี่ยสมมติได้มีสองใบนี้บนมือถ้าเลือก ride ให้ ride เป็น Imperial นะครับนะส่วนใบนี้มันมีโอกาสที่จะลงมาแห่ตีได้เนาะก็ประมาณนี้นะครับใส่ใบนี้ไว้สี่ใบนะครับ อ่ะแล้วสุดท้ายก็จะเป็นกวางครับใส่ไว้สามใบนะกวางก็บอกว่า act นะครับ van rear once per turn ถอด soul ที่เป็นเกรดสาม สองใบแล้วทิ้งมือหนึ่งใบนะแล้วก็ทำการเปิด top กองเจ็ดใบแล้วก็แสดง critical trigger ไม่เกินสองใบแล้วก็เอาไว้โปะ top นะครับส่วนการที่เหลือก็สับแล้ววางไว้ใต้กล่องนี่แล้วก็จิ้ม unit ไม่เกินหกใบบวกหมื่นด้วยนะก็เป็นใบปั๊มพลังตีเรียงคีได้เป็นใบที่สำคัญต่อ deck มากเลยนะเพราะว่าเราจะเอามาโยน trigger ให้กับตัวทอมเพื่อเล่น combo กับชิมะตัวเก่าเพื่อห้ามการ์ดนั่นเองนะก็ใส่ไว้สามใบนะครับนะ อ่ะต่อมานะครับก็เป็นตัว Silent Tom นั่นแหละใส่ไว้สองใบเนาะก็เป็นทอมเหมือนเดิมนะครับที่โดน limit เนาะถ้าเราใส่ตัวของชิมะใบนี้ใน deck จะใส่ทอมได้ไม่เกินสองใบนั่นเองนะก็เป็นใบที่เก่งมากบอกว่าลง van ลง rear counter blast หนึ่งบวกหกพันได้นะก็ไม่ตีสิบห้าเผื่อไม่มีตัว boost อะไรเงี้ยแล้วก็เทคล่าบอกว่าเมื่อตี van แล้วก็คู่แข่งไม่สามารถ guard normal unit ได้เนาะก็คือวิธีการ combo ก็คือนำมาเล่นกับตัวชิมะเก่าชิมะเก่าบอกว่าหงาย G-Unit หนึ่งใบแล้วก็จะจบ turn นี้คู่แข่งไม่สามารถใช้ G-guard แล้วก็เกรดศูนย์ได้เนาะนำมา combo กับทอมก็คือคู่แข่งห้ามการ์ดเลยนะครับจากมือก็ถือว่าเป็น skill ที่โหดมากนะครับนะก็ถ้าสมมติว่าโยน Critical Trigger ใส่ทอมทอมตีหลายคีเขาก็การ์ดไม่ได้อะไรเงี้ยก็เป็น combo ที่รุนแรงมากนะก็ตอนนี้เต็มที่ใส่ได้แค่สองใบเนาะ อ่ะแล้วก็เป็นใบแห่ชั้นดีเลยนะครับสำหรับ Reticle Magus นะก็บอกว่าลง rear เขาหนึ่ง soul หนึ่งเปิด top สองใบเรียงยังไงก็ได้ไว้บนเหมือนเดิมแล้วจั่วหนึ่งได้นะแล้วก็เด็กล่างบอกว่าได้เจอ trigger จะบวก ห้าพัน พูดง่ายว่า skill เขาจะคล้ายๆกับ Hexagonal เลยแต่ Hexagonal เนี่ย text บนเนี่ยต้อง ride van นะอันนี้ต้องลง rear แล้วก็เป็นใบแห่พอๆกันเลยนะครับใบนี้ก็นำมาเล่นต้นเกมได้ดีมากๆนะก็ใส่ไปสี่ใบหยิบของได้เรียง trig อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะแล้วก็จะเป็นใบนี้ครับผมใส่ไปสี่ใบนะครับสำหรับ Promise Daughter นะก็บอกว่า van rear ตี van ถ้าเรามีมือสี่ใบขึ้นไปก็บวก หกพัน ได้มันตี สิบห้า นะครับแล้วก็เทล่าบอกว่าอยู่ van หรือ Guardian Zone เนี่ยจะไม่โดน retire จากความสามารถของการ์ดคู่แข่งได้ด้วยนะก็ไม่โดนเตะการ์ดหรือว่าไม่โดนยิงอะไรประมาณเนี้ยนะครับนะแต่ยังโดนล็อกโดนยกขึ้นมือได้อยู่ก็ใส่ไว้สี่ใบก็เป็นอีกหนึ่งใบที่แห่ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ถ้าสมมติถ้าเขาเอามาต่อกับ แปดพัน จะกลายเป็น ยี่สิบสาม ด้วยก็ถ้าตี van ที่เป็น Clan Force เนี่ยยังไงก็ขอ หมื่นห้าพัน นะครับก็ค่อนข้างแรงนะฮะ อ่ะต่อมานะครับนะก็จะเป็น Cory Magus นะครับ Cory Magus ใส่ไปสี่ใบนะเป็นใบที่ดีมาก บอกว่าลง van ลง rear เปิด top ได้สองใบเรียงยังไงก็ได้นะครับแล้วไว้บนเหมือนเดิมเนาะก็เป็นใบช่วยส่องอนาคตหรือว่าเปลี่ยนอนาคตได้นิดหน่อยนะบางทีเราไปเรียง trigger เนี่ยคีย์อยู่ใบที่สองเอาคีย์มาแปะใบแรกแทนอะไรเงี้ยแล้วก็ตีไดคีย์ได้อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เวลาที่เราจะ ride อะไรเงี้ยนะครับนะถ้าตัวมัน ride ก่อนเนี่ยเราก็สามารถเปิดสองดูก่อนได้ ถ้าสมมติเราอยากหยิบใบที่สองเนี่ยเราก็เอาใบที่สองเนี่ยมาโปะบนแล้วก็จั่วหนึ่งจากที่ตัวเดิมได้อะไรประมาณนี้นะครับมันเลือกใช้ก่อนได้นะก็ใส่ไว้สี่ใบนะครับใบนี้ แล้วก็ใบนี้ครับสำหรับทิ้งสไตล์นะก็ใส่ไปสี่ใบนะจริงๆทิ้งสไตล์แม่ชีก็เอามาใส่ได้นะอันนี้ไม่มีปัญหาเลย อันนี้ผมแค่ว่ามีใบนี้ก็เลยใส่เป็นใบนี้แทนนั่นเองนะก็ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเกรดสามเนี่ยส่วนใหญ่อะเราจะเอาลงมาตี ทีนี้ deck มันเป็น deck stride ดังนั้นเนี่ยติดทิ้งสไตล์ไว้มันจะดีมากๆเพราะว่าเกรดสามเนี่ยเราเอามาเล่นได้เต็มที่อะไรเงี้ยส่วนเวลาจัด stride ก็ทิ้งไว้นี้เอาอะไรประมาณนี้เนาะก็ใส่ไว้สี่ใบนะครับแล้วก็ใบนี้ครับสำหรับ f a f o r i Magus นะใส่ไว้สองใบเนาะก็มี skill บอกว่าลง rear เปิด top ได้แล้วก็เอาไว้บนไว้ล่างก็ได้เนาะก็เป็นใบที่ลุ้น trig ได้นะสมมติว่าเจอ trigger แล้วก็เอาโปะไว้บนก็ได้ หรือว่าถ้าไม่เจอ trigger เอาไว้ล่างก็ได้นะก็ถือว่าเป็นใบที่ค่อนข้างดี แล้วมันก็การ์ดหมื่นด้วยนะฮะเหตุผลที่ใส่มาก็คืออยากได้เกรดหนึ่งที่มันเป็น V ด้วย เพราะว่ามันจะได้การ์ดหมื่นบางทีมันขึ้นมือมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะเอามาการ์ดได้อะไรประมาณนี้เนาะก็ใส่ไว้สองใบนะครับนะแต่ว่าใครไม่ชอบอาจจะเปลี่ยนเป็น พี จี ที่เป็นเกรดหนึ่งก็ได้นะครับที่มี skill บอกว่าใบมือและเด้งตัวเองขึ้นมือตอนจบ turn ก็ได้นะครับใบนั้นก็ค่อนข้างโอเค แต่ว่าผมใส่ใบนี้ไว้ละกันอ่ะแล้วสุดท้ายก็จะเป็นโคนเมกัสนะครับใส่ไปสองใบเนาะโคนเมกัสก็บอกว่าลง van ลง rear นะครับนะแล้วก็ทำนายการ์ดใบบนสุดของกอง จากนั้นก็แสดงการ์ดนั้น แล้วก็ถ้ามีชื่อเดียวกับการ์ดที่เราทำนายไปเนี่ยก็ได้หงาย dam สองนะฮะแล้วก็เอาไว้ไว้ที่เดิมนะครับนะก็เอามาช่วยแบบหงาย dam ได้เพราะว่า deck เนี่ยไม่ค่อยมีใบไหนหงาย dam เลยนะเพราะว่าเรามีตัวของพวก Imperial Daughter ที่มันสามารถส่องกองได้สองใบใช่ปะอีกใบหนึ่งเนี่ยมันแปะไว้ top ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยเราจะสามารถรู้ได้ว่าใบบนสุดอ่ะมันจะเป็นอะไร ทีเนี้ยเรา ride Imperial ปุ๊บเราก็ลงใบนี้ปุ๊บแล้วก็จำชื่อไว้นะครับนะแล้วก็บอกชื่อเขาไปนะถ้าบอกถูกก็ได้หงาย dam สองใบอะไรประมาณเนี้ยนะก็เป็นใบหงาย dam ได้ค่อนข้างดีนะครับนะแต่ว่าใครจะไปใส่ สาม ก็ได้นะครับจะไปใส่แทนคนนี้ก็ได้ แต่ผมมองว่าใบนี้มันยังกาดหมื่นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าใส่ไว้สอง สองแล้วกันนะครับอันนี้แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนเนาะอ่าแล้วก็สำหรับ trigger นะครับก็จะเป็น คีนะผมใส่ไปทั้งหมดแปดใบเนาะก็จะเป็นคี V หมดเลยนะเพราะว่ามันกัน หมื่นห้าพัน มันเช็คหมื่นอะไรมันคุ้มมากนะครับแล้วก็เราใส่เป็นคีใหม่ด้วยนะก็เป็นคีของ วี เอส นะครับก็บอกว่าเมื่อ van ตีเอาเข้า soul จั่วหนึ่งแล้ว van บวกหมื่นได้เนาะคล้ายๆคียฐานเลยนะครับนะแต่ว่าบวกหมื่นแทนแล้วก็ไม่สนติดชื่อนะครับถือเป็นอะไรที่ดีมากมันช่วยเพิ่ม soul ได้แล้วก็บวกพลังให้ van ตีได้ถือว่าคุ้มมากๆนะใบนี้แบบว่าควรจะหามาใส่นะครับนะก็คีผมใส่ไว้แปดใบอยู่แล้วเพราะว่า deck มันอ่ะยิ่งมีคีเยอะเท่าไหร่ก็ดีเพราะว่ามันจะเอามา combo กับตัวของกวางก็ได้นะครับนะกวางก็สามารถที่จะเรียงคีปุ๊บแล้วก็สามารถที่จะได้ออกให้ทอมแล้วทอมก็ตีแบกคีได้นั่นเองก็ห้ามการ์ดได้หลักๆก็คือให้ทอมแบกคีนั่นแหละนะครับแล้วก็สั่งตีเขานั่นเองนะก็เลยใส่คีมาแปดนะครับนะส่วนใครจะไปใส่คีเพิ่มก็ได้เผื่อเอาดอออกก็ไม่มีปัญหานะครับก็ลองเล่นดูนะแต่ผมรู้สึกว่าใส่ไว้แปดใบมันค่อนข้างโอเคแล้วนะครับนะแล้วผมไม่อยากจะไปลดที่ตัวของการ์ดกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเสียแบบสมดุลไปนะสำหรับ deck เนาะแล้วก็จะเป็นตัวของ พี จี นะครับผมจะใส่เป็น พี จี ดอเนาะรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มตก dam เป็นดออะไรเงี้ยเจ็บหมื่นอะไรประมาณนี้เนาะมันก็คุ้มมากนะแล้วก็เวลาได้ออกมันก็รู้สึกดีอ่ะมันได้จั่วนะครับนะผมรู้สึกว่าถ้าใส่เป็น พี จี เกียร์หนึ่งแล้วก็ใส่เป็นคีแทนมันก็ได้มันก็บุกหนักดีแต่ผมรู้สึกว่ามือมันจะน้อยลงมากก็เลยรู้สึกว่าดอ พี จี เนี่ยค่อนข้างดีมากก็เลยใส่ไว้สี่ใบนะครับส่วนใครจะใส่เหลือสามใบแล้วก็ไปใส่เป็น พี จี เกียร์หนึ่งที่มันยกตัวเองขึ้นมือใส่ไว้หนึ่งใบก็ไม่มีปัญหานะครับแล้วแต่คนชอบเนาะโอเคแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น heal trigger ผมก็จะใส่เป็น heal ใหม่สองแล้วก็เป็น heal บายชัดหงายสองใบเนาะก็ผมรู้สึกว่า deck ตัวคุณคอสค่อนข้างน้อยนะก็เลยอยากใส่มานะครับเพราะว่า deck มันก็เรียก G-guard ค่อนข้างบ่อยมากเนาะก็โอกาสที่ใช้ heal บายเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับนะแล้ว deck มันก็ค่อนข้างกินบาร์เยอะด้วยนะก็เลยรู้สึกว่าใส่ heal คืนคอสมาก็ค่อนข้างดีนะครับก็ trigger จะใส่เป็นอย่างนี้ครับผมเป็น heal สี่ draw สี่ cri แปดนะครับนะ โอเค ต่อมาเป็น G-Unit นะครับนะ ใบแรกผมก็จะใส่เป็นตัวชิมะใหม่แน่นอน สี่ ใบนะครับ ส่วนใครจะไปใส่ สาม ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ มันบอกว่า act ในช่อง van once per turn counter blast หนึ่ง ไอ จี หนึ่งใบ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็จนจบ turn นี้คู่แข่งจะไม่สามารถใช้ skill auto ของ Guardian ได้นะครับนะ แล้วก็ตัวมันอ่ะจะได้รับความสามารถพยากรณ์แถวหน้าทั้งหมดจะบวก สองพัน ตามมือของเรานะครับนะ แล้วก็เทคล่างบอกว่าถ้ามันหงายอยู่ใน G Zone เนี่ย เวลาที่จะใช้ skill ที่นับมือให้นับตัวมันรวมเข้าไปด้วยนะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเวลาเราจะนับมือมันก็ถือว่าเป็นมือด้วยนั่นเองนะ ก็เอาไว้เล่นกับตัวพยากรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ แล้วก็เล่นกับเทคบนมันด้วย เพราะว่าเทคบนบอกว่าแถวหน้าจะบวก สองพัน ตามมือของเราใช่ปะถ้าตัวมันหงายอยู่ใน G อ่ะก็นับเป็นมือด้วยนะ ช่วยบวกพลังเข้าไปอีกอะไรประมาณนี้เนาะ คือเหตุผลที่ผมใส่สี่เพราะว่ามันสามารถเอามาหงายตัวเองได้ แล้วทีเนี้ยยิ่งมันหงายใน G เยอะเท่าไหร่อ่ะมันก็ยิ่งตีแรงมากเท่านั้นนั่นเองนะ แล้วก็มันมี skill บอกว่าห้ามคู่แข่งใช้ auto ของ Guardian ได้ skill ของ G-guard ก็จะใช้ไม่ได้ skill ของ พี จี ก็ใช้ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยพวกนี้ว่ามันคงต้องการ์ดสดอะนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะดีมาก ยิ่งปั๊มแรงเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีนะครับนะ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างดีอีกตัวหนึ่งนะ เป็นสไตล์แรกของเราด้วยนะ แทนพวกกินเลนนะครับได้ดีมากๆเนาะ มันก็จะทำให้ deck เราเล่นเร็วขึ้นนะครับ ถือว่าเป็น G อีกใบที่ค่อนข้างดุมากนะ ก็ใส่ไว้สี่ใบนะครับนะ อ่ะเราก็จะเป็นตัวชิมะเก่าอีกสี่ใบแน่นอนว่า deck เราก็ยังขาดไม่ได้กับท่าชิมะทอมนะที่บอกว่าห้ามการ์ดนั่นเองเทคบนบอกว่าเขาหนึ่ง soul หนึ่งหงายตัวเองจั่วสองได้แล้วก็เทคล่างบอกว่าพยากรณ์ จี บี สาม หงาย G หนึ่งใบแล้วจนจบ turn นี้คู่แข่งจะไม่สามารถการ์ด G guard กับเกรดศูนย์ได้นั่นเองนะก็นำมาเล่นกับทอม V ก็ห้ามการ์ดนั่นเองนะซึ่งก็เป็นท่าที่ค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็เทคบนมันได้จั่วสองใบไงก็ใส่ไว้สี่ใบแน่นอนตัวแบก deck อยู่แล้วนะฮะเราก็จะเป็นอันติมานะครับใส่ไว้หนึ่งใบเนาะอันติมาก็เผื่อเอาไว้กดนะครับนะมันมีโอกาสที่จะได้กดอยู่บางทีที่ตัวของ Silent Tom เราหมด deck นะครับนะหรือว่าเราไม่มีท่าเล่นอื่นที่แบบว่าเป็นไพ่ตายและแล้วบางทีแบบว่ามันเป็นสถานการณ์ที่แบบเออเราไม่ไหวจริงๆแล้วอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะกดอันติมาปิดเกมเขาได้นะมันก็เป็นท่าปิดที่แรงนะก็คือ counter blast สองใช่ไหมแล้วก็เรียกการ์ดจากกองมาสี่ใบสองใบ call ลงมาอีกสองใบโปะ top นะครับนะการ์ดที่เอาโปะ top อะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวของ trigger ใหม่แล้วมันบอกว่า unit ทั้งหมดจะได้รับผลของ trigger นะสมมติว่ามันตีไปปุ๊บเราก็ได้คีคีเป็นอย่างน้อยถูกป่ะทั้งบอร์ดก็จะบวกไป สองหมื่นสองพัน คีมันก็แรงนะครับนะเป็นท่าปิดที่ดีอยู่ดีนะฮะก็ใส่ไว้หนึ่งใบนะครับนะแล้วก็เป็นกิเลนนะผมผมใส่ไว้หนึ่งใบเพื่อเอามาหงายของตัวชิมะใหม่ด้วยแล้วก็เพื่อบางทีคู่แข่งไม่ให้ dam เราอะไรเงี้ย stride แรกเราก็ไม่รู้ stride อะไรใช่ปะก็เลย stride เป็นกิเลนนะครับนะก็เลยใส่เป็นกิเลนมาเป็น stride ตีแบบเล่นๆธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ยก็ตีฮิตเปิดสองหยิบใบหนึ่งขึ้นมืออีกใบหนึ่งไปใต้กองนั่นแหละนะครับนะก็ใส่ไว้หนึ่งใบนะครับแล้วก็ซีบีแน่นอนขาดไม่ได้เนาะก็ตอนนี้ยังค่อนข้างสำคัญอยู่นะก็เวลาคู่แข่งเป็นเกรดสองแล้ว turn ก่อนหน้านี้ไม่ได้ ride นะครับก็ counter blast สองทิ้งมือแล้วก็มา stride ได้นะก็เผื่อเจอกักเกรดอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่ส่วนใหญ่ deck มันก็สามารถที่จะเล่นได้ตอนต้นเกมอยู่แหละแต่ผมมองว่าถ้าสมมติเรา stride ได้มันค่อนข้างกดดันพอสมควรเลยนะครับนะเราก็จะเป็น G guard ที่ผมจะใส่คนนี้ไว้สองใบเนาะเป็น G guard ของ Battle Sis นะครับก็เข้าช่อง guard counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วก็เช็ค top นะครับนะแล้วก็ถ้าการนั้นเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าเนี่ยก็จะชิวบวก ห้าพัน พอเช็คเสร็จปุ๊บก็เอาไว้บนหรือไว้ล่างก็ได้นะครับนะก็เป็นใบที่แบบการ์ดและจั่วมันค่อนข้างคุ้มมากนะครับนะแล้วก็จะเป็นตัวของ G guard ของอาม่านะครับนะใส่ไว้สองใบเนาะก็ใบนี้การ์ดแรงนะครับก็เข้าช่องการ์ดถ้ามือสี่ใบขึ้นไปก็ชิลบวกหมื่นนะครับนะกลายเป็นการ์ดสองห้าเลยนะครับแล้วก็เทคล่างบอกว่าเข้าช่องการ์ดเหมือนกัน soul charge หนึ่งเปิด top แล้วไว้บนไว้ล่างก็ได้เนาะก็เพื่อบางทีโอกาสสวยชาร์จเกรดสามเข้าไปได้ด้วยมันก็ทำให้เรากด skill ของตัวกวางได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็บางทีแบบเปิด top ปุ๊บเอ้ยเจอ trigger แล้วก็แปะบนก็ได้นะเจอ draw อะไรเงี้ยลูกต่อไปเราปล่อยปุ๊บเราก็ได้จั่วอะไรประมาณนี้เนาะมันก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วสุดท้ายก็จะเป็นเคดำขาดไม่ได้เลยกับ deck นี้นะแนะนำให้หามาติดไว้นะสำหรับเคดำนะเพราะว่าค่อนข้างจำเป็นมากทอมเราตอนนี้เหลือสองใบมันก็ยังไม่พอกินอยู่แล้วถ้าโดนยิงโดนตีตายก็ไม่รู้จะทำไงละดังนั้นเนี่ยเรา call ทอมไปปุ๊บสมมติยังปิดเขาไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยอ่ะเรามีตัวเคดำมาจิ้มทอมไม่ให้ตาย turn หนึ่งมันก็ยังเอาไปเล่น turn หน้าได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ใส่เคดำไว้อีกหนึ่งใบ G guard ก็จะเป็นห้าใบก็รวมกับ G ทั้งหมดก็เป็นสิบหกใบครบพอดีนะครับนะโอเค อ่ะสำหรับวิธีการเล่นนะครับนะก็จริงๆเล่นเหมือนเดิมเลยนะก็เริ่มเกมมาเราก็ ride ใครก็ได้นะอ่ะสมมติว่าเรา ride เป็นคนนี้คนนี้บอกว่าลงมาเปิด top ได้สองใบนะเราก็เปิดก่อนนะครับก่อนที่จะจั่วหนึ่งนะเพราะว่าเราสามารถที่จะแบบเรียง top ได้ไงเผื่อบางทีแบบว่าเปิดปุ๊บไปเจอดอกับใบไหนก็ได้ที่เราอยากได้อะเราก็หยิบใบนั้นไปข้างบนก็ได้แล้วก็จั่วหนึ่งส่วน turn หน้าเราก็เจ็บดอจั่วได้แล้วประมาณนี้นะก็ค่อนข้างดีแหละ ride มาปุ๊บอ่ะสองอนาคตต่อมาเป็นเกรดสองนะคือ deck เนี้ยถ้าแห่ต้นเกมได้ก็พยายามแห่ไปเลยเพราะมันมันเป็น deck ที่ยิ่งดัน dam ต้นเกมได้โอกาสที่จะใช้ทอมตีเขาตายในกลางเกมเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะเราก็ ride เกรดสองไปนะครับประมาณใบนี้ก็ได้เนาะแล้วก็สมมติเรามีหนึ่งบาทแล้วก็ลงไปเขาหนึ่ง soul หนึ่งก็ได้นะ แล้วก็เปิด top สองใบก็เรียงของแล้วก็จั่วหนึ่งอะไรเงี้ยเอามาแห่ได้นะสมมติเขาเป็นเกรดหนึ่งอยู่ใช่ไหมแล้วก็ลงใบเนี้ยไปช่วยได้นะก็ประมาณนี้นะพยายามแห่สามเลนได้ก็ดีนะครับอันนี้ก็สิบห้าไปนะฮะได้ trigger ใบนี้ก็บวก ห้าพัน แล้วก็โยน trigger ข้างนี้ก็ได้อันนี้ก็จะกลายเป็นสิบสี่อันนี้สิบแปดอะไรประมาณนี้เนาะต่อมานะครับนะก็ขึ้นเกรดสามแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะอ่ะเริ่ม turn มา แล้วก็ ride นะครับเป็น Imperial จากนั้นเราก็ได้หนึ่ง gift ครับผมแล้วก็ counter blast หนึ่งเปิด top สองใบอะไรเงี้ยก็เรียงการ์ดหยิบของขึ้นมืออะไรก็ตามที่เรามีเลยนะครับนะเราอาจจะมีคนนี้อีกก็ได้แล้วก็ลงมา ประมาณนี้เนาะก็ช่วยตีตีปุ๊บได้ trigger อันนี้ก็บวกพลังแล้วก็ตีแล้วก็ยี่สิบสามอะไรประมาณนี้นะครับนะต่อมานะครับใน turn ต่อไปเราก็สามารถ stride ได้ใช่ไหมสมมติว่าคู่แข่งเป็นเกรดสามแล้วต่อก่อนเรา stride อ่ะถ้าเรามีการ์ดที่เป็นเกรดสามบนมือเราก็สามารถที่จะมา ride ได้นะก็คืออย่างสมมติมีใบเนี้ยเราก็ ride ปุ๊บเราก็ได้อีกหนึ่ง gift ทีนี้เราก็สามารถ counter blast หนึ่งเปิด top ได้อะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะทิ้ง stride ประมาณนี้เนาะอ่ะ G ใบแรกที่เราจะใส่ก็เป็นตัวชิมะนะครับนะก็มันค่อนข้างคุ้มแหละนะครับก็ทำ text ไปเลย counter blast หนึ่งนะครับแล้วก็หงาย G หนึ่งใบเนาะ G ใบแรกที่จะหงายอาจจะเป็นตัวชิมะเองก็ได้พอหงายปุ๊บทีนี้ทั้ง turn เนี้ยคู่แข่งก็จะใช้ skill auto ของ Guardian ไม่ได้แหละนะครับแล้วก็แถวหน้าก็จะบวก สองพัน ตามมือของเราเนาะจริงๆมันเยอะอยู่แล้วเวลาเราได้ก็สามใบแล้วอะชิมะที่หงายอยู่ก็นับเป็นสี่แล้วจริงๆแค่นี้ power ก็บวก แปดพัน แล้วนะสมมติไม่มีมือเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆ deck มันจะมือเยอะพอสมควรเลยนะประมาณสิบใบนะครับนะเราก็อาจจะหาอะไรไปตีก็ได้นะครับแต่จริงๆตอนเนี้ยเรามีแถวหน้าหมดแล้วเราก็ไม่ต้องขอเพิ่มก็ได้แต่บางทีแถวหน้าเราโดนตัดทิ้งอะไรเงี้ยเราก็ขอไปสักหน่อยก็ได้นะครับนะประมาณนี้ประมาณนี้ทีนี้ก็ไม่ต้องใช้อะไรมากครับผมเราก็เอา van ตีเลยแล้วก็ดูมือนะฮะยิ่งมือเราเยอะก็จะยิ่งมีพลังอันนี้ก็เข้า soul ไปบวกหมื่นจั่วจั่วขึ้นมานะครับนะแล้วก็ตีไปคู่แข่งก็ใช้ Guardian ไม่ได้อันนี้เป็นอะไรที่แบบสาหัสมากเลยนะเวลาแบบมือสิบใบแถวหน้าบวก สองหมื่น อะไรเงี้ยตีไปสัก สี่หมื่น คู่แข่งปา พี จี ไม่ได้ G-guard ก็ใช้ skill ไม่ได้คือมันมันกันยากมากนะจากที่ลองลองเจอมาคือแบบว่า สี่หมื่น มันก็ต้องการสดอะหลายใบอยู่นะครับเสียมือค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ได้ได้ไปนะอันนี้ก็ตีอันนี้ก็ตีไปประมาณนี้นั่นเองนะคือ deck เล่นง่ายมากโอเคจบ turn ไปนะครับอ่า turn ต่อมาสมมติว่าตัวของ Silent Tom เราขึ้นมือนะครับนะอ่าสมมติว่ามีสองใบเลยอันนี้คือโมโมหน่อยนะคือจริงๆมันอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะสมมติว่าทอมเรายังไม่ขึ้นมือเลยอะ turn ถัดไปเราก็เล่นเป็นตัวใหม่อยู่ดีนะครับนะก็แห่ตีไปเรื่อยๆครับผม deck มันก็สามารถที่จะแบบเล่นได้ดีขึ้นแต่ว่าสมมติว่าถ้าใช้เป็น stride สองบางทีอาจจะไม่ต้องหงายตัวเองแล้วอาจจะหงายเป็น ซี บี แทนอะไรประมาณนี้เนาะโอเคอ่ะสมมติ turn ต่อไปเรามีทอมเราจะเล่นแล้วอ่ะแล้วพรุ่งนี้เราก็อาจจะเสพทิ้งไปก็ได้หรือจะโดนตีตายก็แล้วแต่นะครับเราอาจจะมีตัว ride ด้วยนะครับนะเกียร์สามมันก็จะครบนะใน soul แล้วก็ ride เป็นตัว Hexagonal Magus ไปนะ counter blast หนึ่งเปิด top สองใบเรียงกองได้แล้วก็จั่วหนึ่งนะครับนะอ่าถ้าสมมติเราจะปิดเขาละเราจะเล่นตัวของทอมเนี่ยเราก็เล่นชิมะเก่านะครับนะเทพเทศกาลแห่งน้ำนิ่งนะอิจิคิชิมะนะครับนะแล้วก็ทำเทคก็ได้จั่วไปก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะครับนะอาจจะถอด soul counter blast หนึ่งจั่วไปทีนึงก็ได้นะแล้วก็หงายจี้อาจจะหงายซีบิทก็ได้นะแล้วแต่เลย สมมติว่าเราอยากจะเช็คมือเราอาจจะหงายตัวของชิมะก็ได้ก็แล้วแต่นะครับนะทีนี้เราก็ลงไปอย่างนี้ประมาณนี้เนาะหลังทอมอาจจะมีคนนี้ก็ได้ปุ๊บแล้วก็อาจจะเปิด top เรียงอะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็มีตัวของกวางจะดีมากส่วนใหญ่กวางเขาจะลงมาประมาณนี้เนาะแล้วก็ใช้ skill ถอดเกรดสามสองใบใน soul นะครับทิ้งมือหนึ่งใบแล้วก็เปิด top เจ็ดใบนะฮะแล้วก็เรียง trigger ที่เป็น critical trigger ได้เนาะสมมติว่าเรามี คีย์พอดีสองใบเจอพอดีที่เหลือก็สับเราไปไว้ใต้กองนะครับนะไอ้พวกเนี้ยก็โปะ top นะฮะแนะนำให้โปะคว่ำเนาะจริงๆมันจะชอบมีคนที่แบบโปะหงายนะแต่ว่าจริงๆแนะนำให้โปะคว่ำมากกว่าเพื่อบางทีแบบ คู่แข่งลืมอะไรเงี้ยนะครับนะมันก็จะได้เปรียบนั่นเองนะโอเคทีนี้ก็จิ้มทั้งบอลบวกหมื่นละอันนี้ก็จะตี สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับนะก็จริงๆเขาจะคงจะ พี จี อยู่แล้วเพราะมัน พี จี ได้นะครับที่เหลือมันจะกาดจากมือไม่ได้แหละนะครับแล้วก็ไดคีอาจจะข้างนี้ไดคีอาจจะข้างนี้ก็ได้นะครับนะเผื่อบางทีมีแถมอะไรเงี้ยใบที่สามมันจะเป็นคีอีกอะไรเงี้ยโอ้โหก็เหนื่อยพอสมควรเลยนะฝ่ายตรงข้ามเนาะก็ไอ้พวกนี้ก็ตีต่อนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น เก้าพันบวกแปด สิบเจ็ด สามหมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับนะสองคริห้ามการ์ดห้ามการ์ดจากมือนะครับนะอันนี้ก็สี่เจ็ดเหมือนกันสองคริห้ามการ์ดจากมือจริงๆเนี่ยมันก็ได้สี่ damage ฟรีแล้วอะแค่เนี้ยมันก็แบบ โหดมากนะเขาไม่สอง dam ก็ตายอะโดนท่านี้เข้าไปก็ตายนะฮะก็จริงๆ deck มันเล่นแค่นี้เลยนะฮะก็คือแห่ตีด้วยชิมะใหม่แล้วก็พอทอมขึ้นก็เล่นชิมะเก่าตีตายจบนะครับเรียงคีอะไรอย่างเงี้ยให้ทอมแบกคีตีเขานะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวของ Oracle นะก็จริงๆของใหม่ก็ ยังเล่นแบบเดิมเนาะก็คือเน้นฟาร์มหาทอมนั่นแหละนะครับนะแต่ว่ามันก็สามารถที่จะทำได้ดีขึ้นนะสำหรับ Oracle ของใหม่เพราะว่ามันมีตัวชิมะแล้วนะเราไม่ต้องแบบสไตล์เล่นเป็นพวกกิเลนอีกแล้วนะสไตล์แรกเราสามารถที่จะตีโหดเขาได้เลยนะครับตีเขาแบบหัวแตกได้นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างดีครับสำหรับของใหม่แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เลยครับสวัสดีครับ
どれくらい両手伸ばしてみてももう届かないような世界、君の泣いてる声がしてるんだよ。いつまでも壊れた感情のまま失った。